หมายเลข3ครับ
หมายเลข 3 ใช่ไหมครับเดี๋ยวพูดใกล้ๆไมค์นิดนึงนะครับ ทุกคนจะได้ยินในฮอลล์นะครับ โอเคครับ หมายเลข 3 คำถามของคุณคือ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทวน 2 รอบให้นะครับ คำถามของคุณคือ ถ้าความเชื่อเป็นพลังในชีวิตคุณ คุณอยากใช้พลังนี้เพื่อทำสิ่งดีอะไรให้กับสังคม อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าความเชื่อเป็นพลังในชีวิตคุณ คุณอยากใช้พลังนี้เพื่อทำสิ่งดีอะไรให้กับสังคม คุณมีเวลา 1 นาที เชิญครับ
ผมอยากใช้ความเชื่อครับเป็นแรงผลักดันให้วัฒนธรรมขอนแก่นวัฒนธรรมประเพณีครับผมสืบสานที่สืบสานกันมานานครับให้ทุกคนได้รู้ทั้งต่างประเทศครับผมว่า วัฒนธรรมในขอนแก่นครับผมดีงามและสวยงามครับผม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MRKK 19 คุณพีชจักรินทร์นาคประสิทธิ์นะครับ คนแรกใน top 5 ของเรานะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะครับคุณพีช เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ กับหมายเลข MRKK 12 น้องเฮงของพวกเรานั่นเองนะครับ คุณเฮงสุริยะภักดีสิริวงศ์ครับ เรียนเชิญครับ สู้ๆครับน้องเฮง มีหมายเลข 1 2 4 และ 5 เฮงเลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลข2ครับ
หมายเลข 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนคำถามให้คุณ 2 รอบนะครับ เพราะฉะนั้นฟังดีๆ คำถามของคุณคือ ถ้าวันนี้คุณต้องส่งต่อพลังแห่งความศรัทธาให้คนขอนแก่น 1 ข้อความ คุณจะพูดว่าอะไร อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าวันนี้คุณต้องส่งต่อพลังแห่งศรัทธาให้คนขอนแก่น 1 ข้อความ คุณจะพูดว่าอะไร 1 นาทีนะครับ เชิญครับ
ถ้าผมต้องพูดจริงๆหนึ่งข้อความก็คงจะหนีไม่พ้น สู้ๆครับ เพราะความจริงแล้ว คนเราไม่จำเป็นต้องการได้ยินอะไรมากมายเพื่อเป็นกำลังใจ จะขับเคลื่อนชีวิตต่อไป แต่การที่ได้เห็นแสงในปลายทางอุโมงค์เล็กๆนั้นถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีมันก็มากเพียงพอที่จะทำให้คนเรานั้นมุ่งไปจนถึงเป้าหมายและประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MRKK 12 คุณเฮงสุริยะภักดีสิริวงศ์ครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่ 2 ใน top 5 ของเรานะฮะ <laughs> เอาละครับ มาต่อกับคนต่อไปเลยดีกว่านะครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ MRKK 07 มิคาเอล รุตระวีแรมเลอร์ครับ มิคาเอล ตอนนี้เหลือคำถามหมายเลข 1 หมายเลข 4 และหมายเลข 5 ครับ มิคาเอลเลือกหมายเลขอะไร
หมายเลขหนึ่งครับผม
หมายเลข1นะครับเดี๋ยวผมจะทวนคำถามให้2รอบนะครับคำถามของคุณคือถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณสามารถขอพรได้1ข้อคุณจะขอพรว่าอะไรและเพราะเหตุใดอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณสามารถขอพรได้1ข้อคุณจะขอพรว่าอะไรและเพราะเหตุใดคุณมีเวลา1นาทีเท่านั้นนะครับเชิญครับ
ครับผมถ้าผมจะขอนะครับผมจะขอให้ตัวเองนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเพราะว่าผมเชื่อว่าสุขภาพร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเราครับเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่ดีไม่ว่าจะเป้าหมายหรือความฝันที่เราได้ตั้งไว้ครับเราสามารถที่จะทำมันให้สำเร็จได้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MRKK 07 ของเรานะครับมิเกลรุราวีแรมเลอร์ สุดยอดมากๆนะครับผมตอนนี้เราผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับผมสำหรับรอบตอบคำถาม Top 5 ของเรานะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกับ MRKK 20 คุณคอปเตอร์ณัชนนท์นินโสมครับ เอาละครับ คอปเตอร์ครับตอนนี้มีคำถามหมายเลข4กับหมายเลข5เท่านั้นครับเลือกหมายเลขอะไรดี
หมายเลข4ครับ
หมายเลข4นะครับ คำถามของคุณคือ ในฐานะผู้ชายที่มีทั้งความเชื่อและพลังคุณคิดว่าความหล่อที่แท้จริงอยู่ตรงไหนอีกรอบหนึ่งนะครับในฐานะผู้ชายที่มีทั้งความเชื่อและพลังคุณคิดว่าความหล่อที่แท้จริงอยู่ตรงไหนครับคุณมีเวลา1นาทีเท่านั้นนะครับเชิญครับ
อยู่ที่การให้ครับ การให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล การสร้างความสัมพันธ์นั้นไม่จำเป็นต้องมีเสน่ห์ภายนอก เสน่ห์นั้นออกมาจากภายในได้ครับ ผมกำลังพูดถึงสิ่งที่ออกมาภายในใจ ผมอยากจะให้ทุกคนนั้นช่วยกันรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันช่วยกันต่อไปขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MRKK 20 ของพวกเรานะครับคุณคอปเตอร์ณัชนนท์นินโสมครับ ถือว่าเป็นคำตอบที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับเอาละครับและเรามาถึงคนสุดท้ายของเราใน Top 5 แล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MRKK 18 โจนาธานโกเอลครับ เอาละฮะวันนี้มาพร้อมกับเสียงเชียร์นะครับ โจนาธานครับคุณเหลือแค่1คำถามเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทวนคำถามให้2รอบนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังดีๆครับคำถามของคุณคือ ในวันที่หลายคนหมดศรัทธาคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังยืนหยัดและเชื่อมั่นในความดีอีกรอบหนึ่งนะครับในวันที่หลายคนหมดศรัทธาคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังยืนหยัดและเชื่อมั่นในความดีคุณมีเวลา1นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สำหรับโจนะครับ การทำความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับควรจะรับฟังไว้นะครับ ว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคที่ยากลำบากมาได้ครับ โดยโจนะครับ โจอยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมกันทำความดีเพื่อสังคม อย่างเช่นโจนะครับ โจได้ไปบ้านเด็กกำพร้านะครับแล้วได้เห็นถึงความลำบากของเขา โจรู้ครับว่าเขาไม่มีอนาคต โจอยากจะช่วยเขาและทำความดีให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MRKK 18ของพวกเราครับโจนาธานโจนาธานโกเอล สุดยอดมากๆครับ และตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ top 5 ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห แต่ละคนนี้ตอบคำถามได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้หนักใจแทนกรรมการแล้วนะครับผมแต่อีกสักครู่หนึ่งเราจะมาทราบกันนะครับว่าใครจาก 5 หนุ่มหล่อนี้จะได้รับตำแหน่งไหนบ้างในมิสเตอร์ขอนแก่น 2025 นะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับผมอยากจะพาทุกท่านเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเราได้ตำแหน่งมิสเตอร์ขอนแก่นนะครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับผมกับการเฟ้นหาสุภาพบุรุษที่มี DNA ความเป็นอีสานนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทีมมิสเตอร์ขอนแก่น 2024 นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าในระยะ 1 ปีที่ผ่านมานะครับผมได้เผยแผ่วัฒนธรรมนะครับของชาวอีสานเรานี้ให้กับผู้คนทั่วประเทศเลย แต่สำหรับวันนี้นะครับ พวกเขามีอะไรที่อยากจะบอกพวกคุณครับ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทีมมิสเตอร์ขอนแก่น 2024 ครับ